เจ็ดโมงสี่สิบเก้า Tiki เป็น Zoomy cat คึกคึกคึกแต่เช้า นะ นางคึกชอบวิ่ง แอบไหน แอบที่ไหน อ๋อตกบันได <laughs> ตึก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  เช้าวันนี้เป็นเช้าวันศุกร์นะคะ มีนัดกับหมอสัตวแพทย์ พา Tiki ไปตรวจเช็คร่างกาย เนาะ หนูแก่แล้วเช็คดิค่าตับไตค่าเลือด มีเบาหวานหรือเปล่า เนาะ ชอบเล่นมากตรงบันได ไหน Tiki ตรงที่นอนล่ะ Come on ตรงที่นอนไม่ต้องกลัวผิดหวังเล่นประจำ เฮ้ย คนเก่ง Good girl Tiki คนเก่ง เฮ้ย Tiki คนเก่ง เฮ้ย คนเก่ง Alright, Daddy. Get she in the box.
Right, Tiki. Come on. It's almost like she knows.
<laughs>
Yeah. Come on. Come on.
ไปแล้วหนีแล้ว <laughs> ขึ้นชั้นสองแล้ว
You know what's gonna happen, don't you? In you get.
เข้าไปโดยดี ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้วลูก นั่งลงเร็ว sit down เออ เออ ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะส่งมอบแมวนะคะ เขาก็จะเอาแมวไปดูเสร็จแล้วเราก็รออย่างเดียวห้ามเข้าไป อืม เดี๋ยวเขาก็เปิดประตูมารับหนู เออ หนูต้องเข้าไปหาหมอคนเดียวนะลูกนะ เป็นเด็กดีนะลูกนะ Tiki มามี daddy ไม่ได้เข้าไปด้วยนะลูกนะ เออ หนูเป็นเด็กดีอยู่แล้ว ตั้งแต่หนูเกิดมาไม่เคยทำร้ายสัตวแพทย์เลยใช่ไหมลูก อืม เป็นแมวที่จัดการด้วยง่ายใช่ไหมลูก อืม ไม่เคยข่วนหมอเลยนะลูกเนาะ เป็นเด็กดีไม่เคยข่วนหมอไม่เคยขู่หมอเลย เอ๊ะ เออ เดี๋ยวเขาก็เปิดประตูออกมารับหนูได้ไปเที่ยวในคลินิกอังกฤษนะลูกนะ อืม เดี๋ยวให้เขาเช็คค่าเลือดค่าตับค่าไตเนาะ ว่าทำไมหนูเป็นแมวนอนนอนแล้วฉี่ใส่ที่นอนนะลูกนะ <laughs> หนูแก่แล้วหรือเปล่าเนี่ย หนูเลยนอนฉี่ใส่ที่นอนนะลูก เออ เออ Tiki คนเก่ง แป๊บเดียวลูก แป๊บเดียว หมอมาเอา Tiki ไปในคลินิกแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็นั่งรอ หมอบอกว่า
Get him already.
<laughs> คิดถึงอะไร Tiki เพิ่งเข้าไป หมอบอกว่าอาการแบบนี้เป็นปกติของแมวที่มีอายุเยอะแล้วค่ะเพื่อนๆ อาการไต kidney แปลว่าไตมั้ง เออ ไตเริ่มเสื่อม ก็จะมีอาการแบบฉี่เยอะอะไรแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะเช็คดู เช็คเลือด แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะให้มันจะเป็นเหมือนลูกบอลนะคะ ให้เราเอาไปไว้ในกระบะทราย Tiki และให้ Tiki ฉี่ เราก็จะเอาฉี่ Tiki มาตรวจอีกทีหนึ่ง เช็คดูค่า ค่าไต ค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ แมวแก่แล้วเนาะ สิบห้าปีแล้ว ไตก็เริ่มเสื่อม หมอบอกว่าเป็นเรื่องปกติ Oh my god
And think how old I am too. Ah!
ออกมาแล้ว yes หมอดูดเลือดหนูไปตรวจใช่ไหมลูก อืมเอ๊ะ น้ำหนักลดลงนะ Tiki น้ำหนักลดลง จากเมื่อก่อนนี้ประมาณ ห้ากิโลนิดๆ ตอนนี้เหลือ สามจุดแปด กิโลใช่ไหมลูก หนูผอมลงใช่ไหมเนี่ย นี่รูปนี่เจอแต่กระดูกเลยเนี่ย เออ ดีใจยังลูกได้กลับมาละ อืม เด็กดี Tiki เด็กดีลูก อันนี้นะคะที่เขาให้มาเก็บฉี่ เก็บฉี่ Tiki ไปตรวจ เป็นเหมือนทรายแมวคริสตัลเลย แล้วก็มีหลอด ไม่รู้เก็บยังไง แต่ฮิวเป็นคนฟังหมอพูด อืม ทีนี้มามีกับ daddy ก็มาลุ้นกันเนี่ย จะจ่ายค่าหมอเท่าไหร่เนี่ย อืม ยิ่งบอกอยู่ว่าค่าหมอสัตวแพทย์ที่อังกฤษแพงมาก แม่ Tiki นี่ อืม หมอบอกว่า หมอบอกว่าหนู good shape นะ เป็นแมวที่ยังดูดีอยู่เลย อายุสิบห้าปี เออ ถูสีสีใหญ่เลย ดีใจได้กลับมาถึงในรถละ <laughs> เออ ไปสำรวจไป สำรวจรถเลย <laughs> ดู ไปดูพ่อจ่ายตังค์ไปลูก เออเห็นไหม daddy กำลังจ่ายตังค์อืมอืมอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะแม่ลูก เออ อยู่ไหนวะ เออ เราอยู่ไหนกันเนี่ย เออ Come on Come on Tiki Come on เร็ว daddy มาแล้วเร็วเร็ว
Yeah.
เย้ย
Yay.
Daddy เย้ยแปลว่าแพง How much?
hundred twenty-eight pounds.
อุ้ยหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์สี่พันกว่าบาท My God Tiki
Sixty pounds for the biochemistry profile.
แพงจังเลยอ่ะเนาะค่าสัตวแพทย์ Tiki เอ้ย ดีนะเนี่ยที่หนูเป็นแมวสุขภาพดีอยู่ เออ นี่เราแค่มาเช็คเพราะว่า Tiki นอนฉี่ใส่ที่นอนไงแต่หมอบอ
Hmm? You a good girl for the vet?
กว่าบางทีมันอาจจะเป็นแค่
Right, Mummy, put it back in the bag, please.
แค่พลาดเฉยๆ นี่นะคะมันก็จะเป็นประมาณเหมือนเม็ดพลาสติกนะคะ เราก็ทำความสะอาดกระบะทรายแมว แล้วก็ใส่เม็ดพลาสติกนี้เข้าไปในกระบะ พอ Tiki ฉี่ใช่ไหมคะ เราก็ใช้ไอ้ตัวดูดเนี่ยค่ะดูดแล้วก็ดูดฉี่ Tiki ใส่หลอดนี้เพื่อไป test นะคะกลับมาก็หิวเลย ช้าๆ Tiki ช้าๆ หิวมากหิวซกซกอืม
Good. My goodness, no problem with having.
I love my job. <laughs> Just straighten some out. Can you hold this? Just hold it. Don't squeeze it. Okay, thank you.
Get some more.
Yep.
I hold the glass for you.
Yep. Don't drink it, okay? She's peeing a lot. Get one more. While we're at it. Should be enough.
เอา more. Good girl Tiki ผลงานคุณภาพของ Tiki อืม โอ้ lot.
Yeah.
นี่ร่องรอยหมอ หมอเจาะเลือดไปตรวจ ถูกโกนขนใช่ไหมลูก ขนหนูแหว่งไปเลยใช่ไหมลูก ใช่ไหมลูก เจ็บไหมลูก
Sorry, you, you say in her urine it's it's negative, so that's not it's not diabetic. Yes, okay.
ไม่มีอารมณ์เล่นนะดิ เออ ไม่มีอารมณ์เล่นใช่ไหมลูก เออมาอีกแล้ว นั่งเอวบิด ชิกิ Good morning Tiki ไม่ใช่คอแหว่งไหนดูที่คอแหว่ง คอแหว่งไหนใครโกนคอให้หนูนะ คอแหว่งไปเลยนะลูกเนาะ เขาโกนขน Tiki เพื่อเจาะเลือด ไหนโกนขนเจาะเลือดหนูไม่รู้ ผลการตรวจออกมาแล้วนะคะ คือ Tiki มี ค่าน้ำตาลในเลือดสูงนิดนึงแต่ แต่ยังไม่เรียกว่าเป็นเบาหวานหมอบอก แล้วก็เช็คปัสสาวะ มีค่าไตสูงนิดนึงแต่ไม่ซีเรียสหมอบอก Tiki มีภาวะฉี่เจือจาง เพราะว่ากินน้ำเยอะมันก็เลยฉี่เจือจาง ฉี่มันเยอะนั่นเองในกระเพาะ เพราะว่ากินน้ำเยอะ ให้เรา ฟังแล้วพ่อกับแม่ดีใจเนาะไม่เป็นเบาหวาน ไม่เป็นโรคไต เนาะ หมอบอกว่าบางทีหนูอาจจะแบบนอนเพลินๆแล้วฉี่เต็มกระเพาะ ฉี่ไหลๆใช่ไหมลูก <laughs> เฮ้ย Tiki แต่น้ำหนักตัวลดนะ Tiki มีหน้าล่ะ เวลาหนาวๆนี่มาซุกเลย เพราะว่าไขมันไม่มีใช่ไหมลูก แต่ที่โอกับพิวพา Tiki ไปหาหมอเพราะว่า Tiki มีภาวะแบบว่า นอนหลับแล้วฉี่ใส่ที่นอนเนาะ อ่านเจอในอินเทอร์เน็ตเขาบอกให้รีบพาไปหาหมอเราก็เลย พาไปหาหมอหมอบอกว่าไม่มีอย่างอื่น ที่น่ากังวลอาจจะเป็นแค่โรคชราก็คือ เป็นภาวะแบบกั้นปัสสาวะไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเวลานอนหลับลึกๆแล้วแล้วแบบ นอนฉี่ใส่ที่นอน ปรากฏแค่ตอนนอนกลางวันเนี่ย ฉี่ใส่ที่นอน เขาก็เลยให้เป็นเหมือนยามา drop ใส่อาหารให้แมวกิน มีหมาหลายตัวก็เป็นโรคนี้เจอทั้งในหมาและแมว ที่อายุเยอะแล้วก็คือจะมีภาวะกั้นปัสสาวะไม่อยู่เหมือนคนเลยอ่ะ สัตว์ก็เหมือนคนเลย ใช่ไหม แก่แล้วก็มีภาวะปั้นปัสสาวะไม่อยู่ใช่ไหม Tiki เดี๋ยวหนูก็ดีขึ้นเนาะลูกเนาะ เนาะ ไม่งั้นต้องใส่แพมเพิร์สนะเนี่ย เข้าใจเปล่า ใจไหม Tiki ที่นั่งผึ่งแดดของ Tiki บางวันก็มีแมวคลอเดียสเดินผ่าน Tiki ก็เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะใส่นิดนึง <laughs> ใช่ไหม Tiki ด้านหน้าคลอเดียสจะเดินผ่าน ด้านหลังจะเป็นจอร์จเดินผ่านใช่ไหม Tiki มีหนุ่มๆเดินผ่านให้ Tiki แซวด้วย
Thank you for the photograph.
หมุนหลายตลบเลยกว่าจะหาที่ลงได้ฮะลงได้ยังเนี่ยแมว สรุปจะนอนท่าไหนฮะแมวหรือหมานี่ หมุนอยู่หลายรอบกว่าจะนอน มันไม่สบายติ ให้มามีว่าทำขายังไงลูกไม่ถูกใจอะลูก ให้มามีทำขาใหม่อะลูก นอนไม่ได้สักทีอ้วน เดี๋ยวอ้วนก็เริ่มอ้วนแล้วเนี่ยวันนี้ให้ให้กินอาหารเปียกซื้อมาใหม่ เปิดซองปุ๊บกระโดดใส่ถ้วยเลยเนี่ย ก้มหน้ากินไม่เงยหน้าเลยอ้วนตัวใหญ่ๆหน่อยจะได้สู้จอร์ดได้เนี่ยเป็นแมวไซส์อังกฤษได้แล้วลูก Tiki เอ๊ะคนเก่ง โอเคเปล่า โอเคเปล่า ขอบคุณแม่ๆทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาชมช่อง Tiki Korat Cat นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง Tiki นะคะ ตอนนี้โอก็ดูแลประคบประหงม อย่างดีโชคดีที่ Tiki ไม่เป็นเบาหวาน แล้วก็ค่าไตยังโอเคอยู่เนาะลูกเนาะตอนนี้ก็พยายามขุน Tiki กลับให้หนักห้ากิโลเหมือนเดิมนะลูกเนาะแต่สุขกับแต่โดยรวม Tiki ยังเป็นแมว happy ค่ะ ยัง happy ยังขอกินขนม ยังชอบมานอนตักใช่ไหม Tiki เรียกก็มาวันนี้ก็ชมสวนเดินชมสวน เฝ้าพ่อ เฝ้าพ่อเปลี่ยนหลังคา เปลี่ยนหลังคาเขาเรียกว่าอะไรอะ shed ภาษาอังกฤษเขาเรียก shed ภาษาไทยเรียก เหมือนโรงเก็บของเก็บของที่เอาไว้ทำสวนนะคะ เปลี่ยนหลังคาใหม่เพราะว่าเดี๋ยวจะมีช่วงหิมะแล้วเดี๋ยวหิมะตก น้ำมันจะซึมเข้าไปใน เข้าไปใน ในห้องเก็บของใช่ไหม Tiki ก็เดินดูให้กำลังใจใช่ไหมลูกฮะ ยังมีความ character ยังเหมือนเดิม ยังยังไม่ค่อยซ่าใช่ไหมแต่หน้าเหวี่ยงเหมือนเดิม <laughs> โอเค ขอบคุณทุกคนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ วันนี้ Tiki บ๊ายบาย บ๊ายบาย Tiki ยิ้มเลย ยิ้ม Good girl Good girl Tiki.